อ้าว ทำไมแร้งจึงหัวล้าน
ทำไมแร้งจึงหัวล้านตรงนั้นมันเป็นการบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เป็นการบ้านนักเรียนทำให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียม ส่งครูเลยเตรียมส่งครู
ได้ครับ
จะตรวจ นักเรียน
การพูดรายงานอ๋อ
ค่ะการพูดรายงานนะคะ คุ้นๆไหมการพูดรายงานแค่ขึ้นชื่อคุ้นๆไหม
คุ้นๆครับ
มันเป็นยังไงนะการพูดรายงานเนี่ยใครบอกครูได้บ้าง
คุ้นๆแต่จำไม่ได้แล้ว
เสียใจหรือดีใจดีเนี่ย
<laughs>
ใครจำได้บอกครูหน่อยสิการพูดรายงานมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อ่า ผู้นำเสนอหน้าห้องเรียน
พูดนำเสนอหน้าห้องเรียนได้ยังไงอีก หัวเราะหัวเราะ
<laughs>
แล้วยังไงอีกลูกพูดนำเสนอหน้าห้องเรียนแล้วยังไงอีกครับ
แล้วก็อ่านเรื่องนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆได้ฟัง
แม่การพูดไม่ใช่การอ่าน นำเสนอเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนได้ฟังโดยวิธีการ
ความ
พูด โดยวิธีการพูดอะไรอีก
เอาการ
ยังไงอีก
เออ
การพูดรายงานที่หนูได้สัมผัสมาตอนป .4 เนี่ยมันเป็นยังไง มันต้องทำยังไงบ้างถึงจะพูดได้เนี่ย นักเรียนคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวครู
ต้องเล่าเรื่องก่อน
อะไรนะคะ
ต้องเล่าเรื่องก่อน
ต้องเล่าเรื่องก่อน ว่ามา
เล่าเรื่องที่เขียน
เล่าเรื่องที่เขียนหมายความว่านักเรียนจะต้องเขียนเรื่องก่อนใช่ไหมก่อนที่จะพูด
ก่อนที่จะเล่าให้เพื่อนฟัง
หนูจะต้องเป็นไงก่อนคะจะต้องเขียนก่อนใช่หรือไม่
ใช่เขียนเรื่อง
เขียนเรื่องเรียบเรียงเรื่องคำนำเนื้อเรื่องและสรุปถูกต้องไหมคะนั่นคือการเตรียมความพร้อมในการพูด ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ยังไงอีก
แล้วก็ ไป ประสบการณ์ท่องเที่ยว
พูดมาเลยลูกไม่ต้องกลัวผิดพูดมาเลยค่ะตอนนี้เรากำลังแลกเปลี่ยนความรู้กันเรากำลังเข้าสู่การรับฟังซึ่งกันและกัน เอาจากประสบการณ์เดิมที่นักเรียนเคยผ่านมาการพูดรายงานของนักเรียนจะต้องทำยังไงแล้วมันเป็นยังไง วันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมให้นักเรียนแต่ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนได้ผ่านการปฏิบัติมาหมดแล้ว
อืม
นักเรียนพูดมาเลยนักเรียนนึกออกว่าเฮ้ยตอนนั้นฉันไปยืนหน้าห้อง ครูบอกให้พูดรายงานหน้าชั้นเรียนฉันต้องทำอะไรบ้างฉันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างฉันจะต้องเป็นยังไงฉันรู้สึกยังไงพูดมาเลยค่ะ อ้าวตอนนี้หลับหมดแล้วค่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะมาเข้าค่ะหนูจำได้ค่ะแต่หนูว่าบอกมิตรไม่ได้หนูผมจำได้ครับแต่ผมอ่ะผมนึกเห็นแต่ภาพแต่ผมเรียบเรียงความบอกมิตรไม่ได้ครับแบบนั้นไหม แบบนั้นไหม อ่ะมาค่ะการพูดรายงานนะคะการพูดรายงานเราไปมุ่งประเด็นไปถึงครับ
โอ้ เสียงเหมือนมีคนเล่นเกมเลยอะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนหยิบอะไรสักอย่างหยิบกระทะอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
จำเสียงได้
โอเคเพื่อนที่เล่นเกมอยู่เนาะหรือว่าเพื่อนที่ทำอย่างอื่นตั้งใจฟังครูก่อนนะคะไม่บางทีอาจจะ มีคนเรียนอยู่ข้างๆหรือเปล่าบางทีบ้านหนึ่งมีเพื่อนมีน้องๆเรียนอยู่อันนู้นครูก็ไม่แน่ใจเนาะฉะนั้นตั้งใจเรียนก่อนนะลูกนะอ่ะมาค่ะการพูดรายงานนะคะเราจะกล่าวไปถึงการพูดรายงานเรื่องที่ศึกษาค้นคว้า ในกรณีที่ครูให้นักเรียนคะพรุ่งนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนการพูดรายงานหน้าชั้นเรียนนะคะ
ครับ
อันดับแรก หนูจะทำยังไงก่อนคะ ไม่พูดได้ไหมอะครูไม่พูดได้ไหมของครูแบบนั้นไหมไม่ใช่นะคะหนูจะต้องหาหัวข้อที่อยากจะพูด เมื่อหนูหาหัวข้อที่หนูอยากจะพูดได้นั่นคือเรื่องที่หนูสนใจ ต่อไปหนูจะต้องเป็นไงคะศึกษาค้นคว้า แบบไหนกัน ค้นคว้าแบบไหนคะหนูจะค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องที่หนูอยากจะพูดยังไง
หรือว่าจะคิดความคิดเองก็ได้
หนึ่ง ความคิดเองก็ได้หนูสามารถ พูดเล่าเรื่องโดยการใช้ความคิดเองใช้ความทรงจำของ
เพราะฟัง จากการฟัง
ใช้ประสบการณ์ของตนเอง แล้วเอามาเรียบเรียงเป็นคำพูดมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวเพื่อที่จะถ่ายทอดให้ผู้ฟังก็ได้หรือหนูจะไปค้นคว้าโดยการสอบถามก็คือการฟังจากผู้อื่นการดูก็คือการค้นหาการไปแหล่งต่างๆและการสนทนาก็คือการพูด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ที่มีความรู้ ในเรื่องนั้นๆที่หนูสนใจ นึกออกไหมคะครูพูดหนูเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เข้าใจนะคะเข้าใจคนเดียวเองเหรอ คนอื่นหลับหมดแล้ว
อะไรนะ
คนอื่นหลับหมดแล้ว
เข้าใจ เข้าใจค่ะ
นะคะ เป็นวิธีการที่เหมาะสำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้ เหมาะมากสำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้เพราะนั่นหมายถึงเราไปยืนพูดหน้าห้องเราเป็นไปยืนพูดหน้าชั้นเรียนเราเอาเรื่องที่เราไปค้นคว้ามาเรื่องที่เรารู้มาเรื่องที่ประสบการณ์ของเราที่เรามีเรามาพูดเพื่อให้ผู้อื่นฟัง แลกเปลี่ยนความรู้ ในการพูดรายงานเนี่ยอาจจะพูดเพื่อนำเสนอแนวคิดนำเสนอวิธีการนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นฟัง หนูบอกว่าหนูคิดเอง ในการคิดเองของหนูหนูคิดเรื่องอะไร นั่นหมายความว่าเมื่อหนูคิดเรื่องนั้นแล้วหนูจะต้องออกมานำเสนอเรื่องนั้นๆหน้าชั้นเรียนเห็นไหมคะก็เป็นการนำเสนอ หนูอยากจะพูดเรื่องที่มา ของขนมจาก หนูอยากจะพูดเรื่อง การทำขนมจากง่ายๆหนูอยากจะพูดเรื่องการทำขนมจาก แต่หนูไม่รู้อะไรเลยอ่ะและหนูจะพูดได้ไหม
เรียนใหญ่ นักเรียน
พูดได้ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้
หนูจะต้องไปศึกษาค้นคว้า อาจจะไปค้นคว้าโดยการ
การเรียนรู้
พูดคุยสนทนากับคนแก่หรือคนที่ว่ามีความรู้มีความเชี่ยวชาญในด้านของการทำขนมจาก
ทำขนมจีบ
หนูอาจจะไปดู เขาทำขนมจากโดยตรง หนูอาจจะไปฟังเมื่อมีการสนทนามันก็ต้องมีการฟังเกิดขึ้น ฟังและทำความเข้าใจ ในเรื่องของการทำขนมจากวิธีการห่อขนมจากวิธีการ ทำแป้งขนมจากต่างๆเห็นไหมคะทั้งหมดนี้เป็นการค้นคว้าเป็นการรวบรวมข้อมูล
ใส่ยา
ต่างๆเพื่อนำมาเรียบเรียงและนำมาเสนอ นำเสนอ ให้ผู้อื่นได้รับรู้หลักในการพูดรายงานค่ะ
ครับ
อันดับแรกเลยครูไม่บอกกันดีกว่า อันดับแรกเลยเมื่อครูบอกว่าอ่ะ เลขที่หนึ่งเด็กชายสุทธิพงษ์เชิญพูดรายงานหน้าชั้นเรียนค่ะ ข้อที่หนึ่งอันดับแรกเมื่อออกจากห้องเมื่อออกจากโต๊ะกำลังจะไปนอกชั้นเรียนหนูจะต้องทำยังไง ไปยืนหน้ากระดานปุ๊บ ต้องทำยังไงครับ ใครรู้บ้าง ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
ทำ
ทำยังไงใครรู้บ้างลองนึกย้อนกลับไปสิ นึกย้อนกลับไปสิ อ๋อนั่นไม่ใช่สิ ผิดห้อง ธนพร ธนพรไม่มานิติธร นิติธรพอครูเรียกหนูปุ๊บเด็กชายนิติธรเชิญพูดหน้าชั้นเรียนครับอันดับแรกเมื่อหนูลุกขึ้นออกจากเก้าอี้เราจะทำยังไงครับ
ยืนครับ
โอเคเก่งมาก ถ้าหนูไม่ยืนหนูก็ลุกขึ้นออกมาไม่ได้อะลูก แต่นี่ครูกำลังพูดว่าหนูลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วหมายความว่ายืนก่อนแล้ว โอเคไหม ทำยังไง เมื่อออกมาหน้าชั้นเรียนแล้ว
แนะนำตัวครับ
ถูกต้องครับกล่าวทักทายผู้ฟัง แนะนำตัวให้ผู้ฟังทราบ แนะนำผู้ร่วมงานในกรณีที่เป็นกลุ่มหรือว่าไปค้นหาข้อมูลรายกลุ่ม
ชั้นเรียน
กล่าวทักทายผู้ฟังสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณครูที่เคารพสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน หรือสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็บอกข้อที่รายงานวันนี้กระผมจะออกมารายงานเรื่อง อะไรเพื่อให้ท่านผู้ฟัง ได้ทราบถึง
นักแพทย์
อะไร แหล่งที่มาของข้อมูลมาจากไหน
เพลง
เข้าใจไหมข้อที่หนึ่ง เข้าใจไหมลูกข้อที่หนึ่ง
เข้าใจครับ
ข้อที่สอง พูดจาให้ชัดเจนฉะฉานออกเสียงให้ถูกต้องเสียงดังพอประมาณน้ำเสียงนุ่มนวล
น้ำเสียงนุ่มน่าฟังนุ่มนวลน่าฟัง
น่า ฟังชวนฟังแต่ ถ้าเกิดว่าหนูพูดในเรื่องของที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ หนูจะต้องพูดแบบไหนอะ
ข้อใหญ่นะ ที่เพื่อนบอกว่าสาม
หนูจะพูดเสียงนุ่มนวลได้ไหม
ปัญหาของเกณฑ์จะ
ได้ ไหม หรอ
ไม่เรากำลังเล่าเราก็กำลังพูดรายงานในเรื่องที่ว่ามันมีความตื่นเต้น
ไม่
น้ำเสียงเราก็จะต้องเป็นไปตามเรื่องเป็นไปตามเรื่องเราจะต้องมี น้ำเสียงที่ชวนฟังอ่ะ ให้เข้ากับเรื่องที่เราจะพูดอ่ะ
ที่บอกว่ามีเหตุใด
ออกเสียงให้ถูกต้องเช่นรอเรือลอลิง ไหนพูดรอเรือสิคะรอเรือ
เช่น
รอเรือลิ้นกระดกรอเรือลิ้นสะบัดลิ้นสะบัดที่ลิ้นกระดก รอเรือได้ไหม ลองดูสิรอเรือ
ไม่ใช่นะ การฆ่าเต็มนะ
ได้เปล่าเปิดไมค์ได้นะถ้าครูให้พูดอ่ะ
ไม่ต้องการฆ่าที่
ลอลิง
ลอลิง
ตามอย่างแม่สัตว์
รอเรือ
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 สะบัดลิ้นนิดนึงรอเรือ
ต้องทำไม่ได้อ่ะ
แต่ลอลิงได้ใช่ไหมคะลอลิงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนนี้อยู่ การฆ่าผิดใช่ไหม
นะคะเสียงดังพอประมาณไม่แข็งกระด้างไม่กระโทกโคกคากนึกออกไหมไม่กระแทก
แล้วก็พิพากษาให้ประหารชีวิต
แล้วก็ ไม่เอื่อยเฉื่อยจนผู้ฟังหลับ
สำนักนิยมบอกว่า
นะคะ ต่อไปข้อที่สามรายงานเราเข้าสู่เรื่องการรายงานแล้ว
การตอนนั้น
รายงานเรื่องตาม
ตอนหรือเหตุการณ์ให้ถูกต้องสัมพันธ์กัน
โดยรวมก็คือ
รายงานเรื่องตามลำดับเนื้อหา ก่อนที่เราจะมารายงานก่อนที่เราจะมาพูดเราจะต้องเขียนก่อนเขียนว่าเราจะพูดอะไรบ้าง
เจตนา ที่ข้อเสียต่างกันนะครับ ส่วนนิยมเนี่ย
ขึ้นต้นยังไงเข้าสู่เรื่องที่เราจะพูดยังไงเนื้อหาเป็นอย่างไรและตอนจบเป็นอย่างไรเราจะต้องเรียนตามลำดับเนื้อหาไม่พูดวกไปวนมาให้เสียเวลา
เก้า
นะคะ
เก้าป้องกันตัว
ขั้นตอนหรือเหตุการณ์จะต้องสัมพันธ์ต่อเนื่อง ไม่ข้ามไปสุโขทัยแล้วกลับมานครปฐมไม่ข้ามไปนครศรีแล้วกลับมาลพบุรีนะคะเราจะต้อง
ที่ผมบอกแล้วนะ
ตามลำดับขั้นตอนเนาะ
ที่
เข้าใจไหมเข้าใจครูไหมคะ
มีอยู่เต็มแดงไปตาม
เข้าใจครับ
เข้าใจนะเหมือนกับว่าในกรณีนักเรียนศึกษาเรื่องการทำขนมจากแบบนี้
ใน มีอยู่เล่มแดงไปตาม
อันดับแรกเลยก็คือการเตรียมอุปกรณ์
ความ
หนูจะต้องพูดถึงการเตรียมอุปกรณ์ก่อน
และเป็นอยู่โดย ใจนะครับมี
การเตรียมอุปกรณ์เสร็จการทำขนม
ปรนัย หรือวัตถุ ส่วนที่เดียววัตถุอันบาง
การห่อ
อธิบายหลัก
การย่าง
ตามวัตถุใดกับจิตใจที่เป็น
แต่ถ้าอยู่มาหนูมาพูดถึงการย่างเลยแล้วหนูกลับมาพูดถึงการเตรียมอุปกรณ์แล้วหนูก็ไปพูดถึงการเตรียมแป้งการเตรียมขนมแบบเนี้ยวกไปวนมาบางทีงงเราจะต้องเป็นไปตามลำดับ
การ
โอ้
ขั้นตอนโอเคเนาะ
ตาม
ใครไม่เข้าใจนักเรียนเรียกครูได้นะ
แบบ
ครูครับเร็วเกินไปครูครับ
ถามครูผมได้
ในปัจจุบันจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยมองที่
ครู ของใคร ทัดใครเอ่ย
วิธีการหรือเจตนามองที่เหตุแบบที่สอง
เสียงอะไรอะครูผมใครเปิดอะไรอะ
นักปรัชญา
เสียง
นักวิทยาศาสตร์สำนัก
โทรทัศน์อะลูก
นิยมนะครับ
ใช่
ประโยชน์นิยมจะเน้นผลลัพธ์
ไม่รู้จักนะ
จากการกระทำนั้น
ปิดไมค์ให้ครูก่อนเสียงโทรทัศน์รบกวนเพื่อนครับ
แล้วก็เรา รู้ว่าจริยา
อ๋อรู้แล้วของใคร
ของใคร
ประโยชน์นิยมคน
นัชนนท์ ชูลี
ง่ายจะตายประโยชน์
นัชนนท์เหรอ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
เห็นมันขึ้นในนี้สีเขียวอะไม่ ขึ้นขอบขอบสีเขียวอะ
ครูหาชื่อแป๊บของครูปิดก่อน
สวยมาก
นัชนนท์ชูลีป.54อ่ะปิดเลย
โอเค
โอเคได้แล้ว
ต่อไปค่ะ
ต่อเลย
ต่อไปข้อที่4นะคะมีบุคลิกภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นยืนหรือการนั่งจะต้องสำรวม เป็นไงคะบุคลิกภาพที่ดีนักเรียนลองนึกย้อนตอนที่ครูให้
นาเน้นที่เหตุ
พูดยืนหน้าห้อง
ครับ
เล็ก
เจตนาก็คือความตั้งใจกระทำ
ได้ไหม
เจตนา
อ่ะไม่แก
ลืม
ตอนที่ครูให้หนูพูดยืนหน้าห้องตื่นเต้นไหม
มันเราจะแสดงพฤติกรรมจุดเริ่มต้นของมัน
ตื่นเต้นไหมคะ
เมื่อแสดง
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะครูผมว่าเสียงโทรทัศน์มันแตก
อยู่คน
และ
โทรทัศน์ของใครอ่ะ
เดี๋ยวบอกไอ้คีนให้เดี๋ยวบอกไอ้คีนให้ เดี๋ยว
การ จากเจตนาดี
ไม่ค่อยได้ยินเลยพวกเสียงโทรศัพท์มัน
ไม่ ก็มันลื่นไหลได้แต่ประโยชน์
อ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ครับ
บางอย่างเจตนาไม่ดีหรอก แต่พอทำไปแล้วเกิดประโยชน์มากๆ
เสียงเหมือน
อ๋อครับ
เสียงครูเสือเลยอ่ะ
คุณ ครับช่วยปิดหน่อยครับ
เรื่องที่สำคัญนะ
ปิดไมค์ให้ครูหน่อยลูก
ไม่ได้นำนะครับตอนนี้เพื่อน
ของใครอ่ะ
อ่ะต่อไป
นิยม
มีบุคลิกภาพที่ดีเนาะยืนหรือนั่งอย่างสำรวมเช่นเวลาเรามายืนหน้าห้องอ่ะเราจะต้องยืนด้วยกายที่ตรงไม่หลังไม่คู้ไม่งอนะคะไม่มองพื้นไม่มองต่ำสายตาจะต้องมองไปยังผู้ฟังนะคะหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เยอะ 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 อย่างต่อ ได้ ยากมาก
eye contact จะต้องสบตาผู้ฟังเพื่อสื่อสัมผัสถึงอารมณ์ในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่
อ่าน จะอ่านไม่เหลือเชื่อแล้วสอบได้แต่ได้บอก
เสียงใครเนี่ย
ดี เยอะ เดี๋ยวแจกกันนะครับ
น้ำ
อ่ะต่อไป
แย่
วันนี้
แล้วเวลายืนนะคะ
จะมาเคยชอบ
เวลายืนนะคะเวลาเรายืนตรงเราไม่ได้ตรงเหมือนยืนเคารพธงชาติที่จะต้องตรงดิ้งเลยนะเรายืนให้
เชื่อ ได้กิน
สบายสบาย
หรือนั่งอย่างสำรวม
เรายืนให้สบายสบายหรือว่านั่งสบายแต่ในคำว่าสบายนั้นไม่ได้หมายความว่าหนูจะนั่งกระดิกขายืนสั่นขาหรือว่า
ได้วิชา
จะยืนแกว่งเท้าไปมาไปมาไม่ใช่นะคะยืนอย่างสำรวมในกรณีที่หนูไม่รู้จะเอามือไว้ไหนอ่ะเวลาหนูพูดอ่ะหนูก็เอามือประสานไว้ข้างหน้าก็ได้หรือว่าแนบไว้กับลำตัวก็ได้นะคะแต่ถ้าหนูเอามือล้วงกระเป๋าบางทีหนูก็ขยุกขยิก
ยาก
บางทีหนูก็จับเล็บบ้างเขี่ยที่เล็บเอยอะไรเอย
มัธยม
ตรงนั้นไม่สำรวมนะคะ
ได้เลย
ก็หนูบอกว่าในการที่หนูยืนสั่นขาผมไม่ได้สั่นขาครับผมตัวสั่นแต่ว่ามันไปลงที่ขาแบบนั้นได้ไหม
เนี่ยไปแล้ว
ได้ไหม
เข้า
ก็ไม่ได้พยายามตั้งสติตั้งสมาธินะคะตื่นเต้นแค่ไหนก็ต้องคุมสติให้อยู่นะคะ ต่อไป
จะไม่มีคำนำหน้า
ว่าไง
กลายเป็นเพลงบ้าน
ใครเปิดไหนช่วยปิดหน่อยครับ
เสียงเดี๋ยวแป๊บนึง
การ ตอนนี้
แล้วแต่เวลาพักอยู่ช่วยปิดหน่อยไม่ได้ยินเลย
ญาติคิดว่า
ไม่ได้ยินเลยเลยนอกจากเสียงแค่นั้นอย่างเดียว
ดีกว่าจะมาทำนะ
ได้ยินเสียงเม็ดเบามากจนนั่งง่วงนอนแล้ว
ใคร
มาจากไหนนะ
อ่านหมด
กับ
แต่เสียงอะไรก็ไม่รู้
ง่วงนอนแล้ว
เตือนไว้ด้วย
อะไรเลยเปิดอะไรก็ไม่รู้
มีและมี แน่ ปิดหน้าจอ มีที่ ทิ้งไว้แล้วไปทำไม่สนใจในสิ่งที่ผมตั้งใจ
โอเค vivo 1609ของใครอะลูก
ดู อ้าวอ้าว
อ่ะต่อไปค่ะ
มา
ต่อไปค่ะ ข้อที่5รักษาเวลาในการพูดตามที่กำหนดไม่พูดยืดเยื้อวกวนเหมือนที่ครูพูดไปข้างต้นแล้วว่าไม่พูดจาวกไปวนมานะคะ รักษาเวลาเพราะว่ามันจะมีกำหนดเวลาในการพูดอยู่ ฉะนั้นถ้านักเรียนพูดนานมันอาจจะทำให้ผู้ฟังเบื่อได้นะคะ ต่อไปข้อที่6เมื่อพูดรายงานจบควรเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามหรือแสดงความคิดเห็น แต่ส่วนใหญ่แล้วจะถามไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วจะถามไหม ต่อไปค่ะข้อที่7ข้อท้ายคำกล่าวคำควรกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับคำชมเชยหรือข้อคิดเห็นแนะนำในเรื่องต่างๆ แนะนำในเรื่องต่างๆเหมือนนักเรียนพูดจบปุ๊บนักเรียนก็ สุดท้ายนี้กระผมก็ขอจบการกล่าวรายงานการรายงานเรื่องนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ นักเรียนได้รับคำชมเชยหรือข้อคิดเห็นแนะนำเรื่องต่างๆก็ควรจะขอบคุณเช่นกันนะคะ ตรงนี้มีคำถามมีใครจะถามคำถามครูบ้างในเรื่องของหลักการพูดรายงานค่ะ
โอ้เสียงอะไรตกใจ
มีคำถามจะถามครูไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีเนาะ หมายความ
เกียจังที่รู้
ครูสามารถให้นักเรียนมาพูดได้ได้เลยใช่ไหม
ปิดกล้องไป
ใช่เปล่า ใช่ไหมคะ ไหนใครสามารถพูดได้ชั้นเรียนได้บ้างเนี่ย ไหนใครอาสาบ้าง
มันไม่ร้อน
ใครอาสาบ้าง ต่อไป มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงทอฝันปันรอยยิ้มวันนี้จะมาพูดรายงานเรื่อง โรคไข้เลือดออกค่ะจุดประสงค์ในการรายงานครั้งนี้เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออก อาการของโรคและวิธีการป้องกันตนเองจากโรคนี้ค่ะดิฉันได้สืบค้นข้อมูลทั้งหมดมาจากเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคกระทรวงศึกษา กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่มียุง นักเรียนคะมาดูข้างหน้าสวัสดีค่ะตรงนี้เป็นคำ แนะนำตัว สังเกตได้ว่ามีการแนะนำตัวแล้วก็บอกจุดประสงค์ก็คือคำขึ้นต้นหรือบทนำนั่นเองต่อไปในช่วงฤดูฝนช่วงที่มียุงชุมเพราะน้ำฝนขังอยู่ตามภาชนะต่างๆหลังฝนตกก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงทุกชนิดโดยเฉพาะยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกสาเหตุของโรคไข้เลือดออกมาจากเชื้อไวรัสแดงกี โดยยุงจะกัดและดูดเลือดที่มีเชื้อไวรัสแดงกี ตรงนี้เป็นอะไรคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นอะไรลูก
เป็นเหรอเป็น
เป็นส่วนของเมื่อกี้ตัวแนะนำตัวเป็นส่วนของคำนำต่อไปตรงนี้เป็นส่วนของอะไรคะ
คำนำแล้วก็ค
เนื้อ
ำ
หมูไม่ใช่เนื้อยุงไม่ใช่เป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องค่ะตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องรายละเอียดในเรื่องที่เราจะพูดเราเกริ่นนำมาแล้วแนะนำตัวแล้ว
เก่า
ประสงค์ที่เราจะพูดมาแล้วบอกแหล่งที่มาแล้วและอันดับต่อไปย่อหน้าต่อไปเห็นไหมคะมันจะมีการย่อหน้าเราจะพูดถึงในเรื่องของเนื้อเรื่องที่เราจะพูด นะคะ และเนี่ยก็เป็นอาการเป็นเนื้อเรื่องนะคะวิธีการปฏิบัติก็คือการแนะนำ และสุดท้ายคือสรุปเห็นไหมโรคไข้เลือดออก อันตรายถึงชีวิตนะคะดังนั้นทุกคนควรดูแลตนเองและคนรอบข้างให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกค่ะดิฉันขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะเขาพูดยาวมากเลยเนี่ยตรงนี้คือสรุปหน้านี้ที่ครูกำลังเนี่ยที่มีสีชมพูเนี่ยตรงที่ครูวงด้วยเมาส์เนี่ยคือสรุป ฉะนั้นในการพูดรายงานก็คล้ายๆกับการเขียนรายงานทั้งหมดเราจะต้องเขียนก่อนพูดเขียนก็คือการเขียนคำนำเนื้อหาแล้วก็สรุป เมื่อเราเขียนได้แล้วเราเรียบเรียงคำได้แล้วเราเรียบเรียงลำดับขั้นตอนได้แล้วเราถึงจะจำและเอามาพูด นะคะไม่ใช่อ่าน ฉะนั้นในการพูดมันจะต้องมีน้ำเสียงขึ้นลง ทำให้น่าสนใจแต่ถ้าอ่าน มันจะเป็นเสียงเดียวเสมอกันนักเรียนเมื่อกี้ที่ครูพูดให้หนูฟังกับตรงนี้นักเรียนดูนะว่าแบบไหนน่าฟังกว่ากัน สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงทอฝันปันรอยยิ้มวันนี้จะมาพูดรายงานเรื่องโรคไข้เลือดออกค่ะ จุดประสงค์ในการรายงานใครขีดอะไรนี่
ไม่ได้หรอ
ครูดีดออกนะครูดีดออกจากห้องเลยนะก่อกวนอ่ะ
ผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ครั้งนี้เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออก อาการของโรคและวิธีป้องกันตนเองจากโรคนี้ดิฉันได้สืบค้นข้อมูลทั้งหมดมาจากเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคเห็นไหมแบบนี้น่าฟังไหมลูก แบบนี้น่าฟังไหมคะ แบบนี้ไม่น่าฟังเนาะฉะนั้นนะคะ ในการพูด
ไม่นะ
ไม่ครับทำไมเสียงนี่มันขาดขาดหายหายครับมิ
นะ
ทำไมเสียงมิมันขาดขาดหายหายก็ไม่รู้
จริงเหรอ
บุญพิมพ์บอกว่าเสียงมิดขาดขาดหายหายครับ
แล้วของหนูได้ยินไหมคะ
ครับผมได้ยินครับ
ชัดไหมคะ
ชัดครับแต่มีเสียงแทรกแล้วก็มันแบบไม่ค่อยได้ยินมากครับ
น่าจะสัญญาณนั่นแหละอ่ะต่อค่ะมาสรุปความรู้จากการพูดรายงานสำหรับการเรียนวันนี้นะคะการพูดรายงานนะคะตามหลักที่ถูกต้องจะทำให้การนำเสนอข้อมูลมีความน่าสนใจนะคะและผู้รับได้รับประโยชน์จากผู้ฟังนั้นอย่างครบถ้วนชัดเจนนะคะในการพูดรายงานถ้าหากหนูพูดได้นั่นหมายความว่าหนูมีความมั่นใจตนเองเพิ่มขึ้น ฉะนั้นหนูรู้หรือเปล่าว่าปัญหาในการ พูดรายงานของตัวเองคืออะไร คืออะไรคะ คือความไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจหนูกลัวเพื่อนแซวหนูกลัวเสียบุคลิกหนูกลัวจำไม่ได้หนูเคอะเขินเวลายืนหน้าห้องทั้งที่หน้าห้องมีแค่เพื่อนกับครูฉะนั้นตอนนี้ครูให้หนูพูดรายงานนะคะอันง่ายๆเลยค่ะก็คือการพูดแนะนำตนเองหน้าชั้นเรียนนะคะพูดตามหลักการพูดรายงาน แต่ครูให้ทำแค่พูดแนะนำตัวหน้าชั้นเรียน นะอันดับแรกก็ลองพูด หน้ากระจกดูก่อน พูดเราไม่ได้พูดคนเดียวนะเราพูดกับเงาตัวเองในกระจกเราไม่ได้บ้านะ เรามีอีกคนหนึ่งในกระจกนั่นคือตัวเราโอเคป่ะโอเคไหมคะ ฉะนั้นเมื่อหนูพูดได้หนูจำได้ หนูก็ไปฝึกพูดกับผู้ปกครอง และให้ผู้ปกครองช่วยดูช่วยชี้แนะช่วยแนะนำว่าจะต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างหลังจากนั้นเมื่อหนูทำได้หนูก็ไปหาเรื่องมาสักเรื่องนึง เรื่องที่สนใจสักเรื่องนึงมาฝึกพูดค่ะ ฝึกพูดเรื่อยๆทำจนชำนาญและความเคอะเขินของหนูก็จะหายไปเนะ โอเคไหมคะสำหรับเรื่องนี้ในการพูดรายงาน โอเคไหมลูก
โอเคครับ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเค
ให้ปล่อยให้ครูพูดอยู่คนเดียวตั้งนานพอจะหมดเวลาถึงเสียงมาทันทีเลย
ไม่ได้ฟังอยู่ค่ะ
อะไรคะ
จะไปฟัง
ไม่มีใครกล้าเถียงมิตรหรอกค่ะ
ครูไม่ได้ว่าหนูเถียงแต่ครูต้องการเสียงตอบรับว่าเข้าใจไหมคะงงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงครับ
ถ้าอย่างนั้นครูขอหนึ่งเสียง
ไม่ งงไม่ใส่
หนึ่งคน มีคำถามจะถามครูไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่เลยเหรอไม่เข้าใจเลยเหรอ
ห่วงนะ
เข้าใจแสดงว่าเปิดเทอมสามารถพูดหน้าชั้นเรียนได้ถูกต้องไหม
ผมพูดตั้งแต่อ่านแต่ป.1แล้วครูไม่ต้องหาผมก็ได้
หนูต้องฟ้าสวยมาก
นิติธรไม่พูดกับครูเลยนะ
ทุกคนฝากเราไปแล้ว
ทำแต่กล้องอะไรก็ไม่รู้โอ้โหรูปเด็กรูปเด็ก
โอเคค่ะนักเรียนไปฝึกพูดนะคะไปฝึกพูดเรื่อยๆหาเรื่องอะไรก็ได้เอาหนังสือเอาบทความอะไรมาอ่าน
เรื่อง
เดี๋ยวผมจะแต่งให้มิตร
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะแต่งอย่างนั้นนะย่อความ
ย่อความก็ต้องทำอ้าวบายเอ้ไม่ใช่สิ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเพน เพนไหมพีรวิทย์ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
เบนเทน
เป็นเพน
ใช่จริง ไม่ได้ น้อง
เป็นเพนอยู่นี่ถ้าเกิดเปิดกล้องเนี่ยครูจะเห็นหน้าครูจะจำได้หมดเลยนะเนี่ย
น่า